สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่อง WillzakunG Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน map Minecraft เอาชีวิตรอดของเรากันเหมือนเดิมนะครับใน อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผมเออก็อันนี้ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายก่อนแจก map นะครับก็ อ่า อี พี นี้นะครับเราจะไป End City กันนะครับเพื่อที่จะไปตามหาปีกนั่นเองนะครับก็ถ้าเรามีปีกแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถบินบนท้องฟ้าได้อย่างอิสระนะครับก็สามารถไปไหนมาไหนได้สะดวกง่ายมากๆนะครับ โอเค อุปกรณ์ของที่เตรียมไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คือผมมีสมุด Enchant แค่ Mending นะครับเดี๋ยวต้องไป แลกของกับ เอ บี ซี นะครับเพื่อที่จะไปเอา Unbreaking นั่นเองนะครับ ก็จะเอา Mending กับ Unbreaking เนี่ยมาตีใส่ปีกของเรานั่นเองนะครับเวลาเราได้มาแล้วเนาะ โอเค ซึ่งผมว่าไอ้เจ้า End City เนี่ยมันน่าจะหายากมากๆนะครับเดี๋ยวต้องเอาบล็อกต่อตัวไปด้วยเนาะ เพื่อแบบได้ต่อแบบข้ามเขาเรียกว่าอะไรข้ามเกาะนะครับ คือ ถ้าจริงๆมาถามว่ามีบล็อกต่อตัวไหมมันก็มีแหละก็ใช้ Endstone ได้นะครับแต่ขี้เกียจขุดไงประเด็นเออ โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูตรงนี้หน่อยนะคะเผื่อจะมีบล็อกอะไรให้เราบ้างไหมเอ่ย จึ๊บ โอเคบล็อกดินมาเลยฮะ เอามาสักเท่าไหร่ดี อืม โอเคประมาณนี้นะครับ เก็บไว้ในนี้ดีไหมไม่ดีกว่านะครับโอ้ตกใจ ฟาร์ม dripstone นะครับก็ไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้นานมากนะครับ ก็ไม่เจอแพะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ย้าย ดูเหมือนแพะจะย้ายไปเกิดที่ภูเขาสูงแล้วนะครับ โอเคตรงนี้ก็ฟาร์มซอมบี้น้ำนะครับนานและไม่ได้มาตกแต่งอะไรเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปแลก N N อะไรล่ะ Unbreaking กันนะครับแต่ มันแหลกนะครับเราต้องอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง มาแล้วนะครับก็มาถึงฟาร์ม เอ็น พี ซี แล้วนะครับมา Unbreaking สามตื่นตื่นตื่น นอนอะไรไม่หลับตางงโอเคฮะ Unbreaking สาม ราคา สามสิบหก Emerald นะครับโอเคไม่มีปัญหาเนาะ ก็ตอนแรกว่าเราจะใช้ ซอมบี้มากัดก่อนนะครับแล้วค่อยรักษาเนาะเพื่อที่จะให้มันราคาลดแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วฮะ <laughs> ค่อยมาทำหลังไมค์แล้วกัน โอเคเอามา เออแล้วก็ไอ้ซอมบี้ตรงนี้ก็ได้ทำการ ลากมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับไอ้ซอมบี้ก่อนหน้านี้คือมันตายแล้วนะครับก็เลยเป็นซอมบี้ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นตัวใหม่เนาะเออตัวนี้มีเกราะด้วยนะครับน่าจะกันไฟได้ คือแบบกันแสงแดดอะนะครับ มามามาตื่นตื่นตื่น เอากดไม่โดนโอเค มาแลกมาสัก หนึ่งเล่มนะครับโอเค ประมาณนี้ฮะอ่ะเก็บไว้ในนี้ จึ๊บ ปะตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ที่ The End กันเลยดีกว่านะครับแล้วก็จะไปเข้าที่ End Gateway นะครับเพื่อเชื่อมไปที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไร End City นั่นเองนะครับโอเคปะปะปะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่ The End กันแล้วนะครับปะปะปะเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่ End Gateway กันเลยดีกว่านะครับ ปะ ก็ก่อนหน้านี้ก็มาเจอไอ้เจ้าแก๊สด้วยนะคะตอนเดินทางใน Nether นะครับก็ จัดมาสักตัวสองตัวนะครับโอเค นี่ไงฮะ End Gateway ปะ เดี๋ยวเราต้อง ทำทางขึ้นไปด้วยนะครับเพราะมันอยู่สูงเกิน อ่าเราจะไปยังไงฮะ ถ้างั้นเราก็ขุดบล็อกแถวนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพื่อที่จะเอาบล็อกไปต่อไปทางนั้นน่ะนะครับ แล้วก็ใช้ Endstone เพราะว่าเดี๋ยวกัน Enderman ด้วยนะคะเผื่อแบบ มัน ยกบล็อกดินของเราไปนะครับเออ Enderman มันก็ ที่สุดเหมือนกันนะฮะ <laughs> โอเคปะ เดี๋ยวนี้เราใช้ดินก็ได้ฮะ ปะ แปะแปะแปะ จึ๊บ มาเรียบร้อย อ่าตรงนี้มันอยู่ด้านบนใช่ไหมอ่ะกูตรงนี้ออกก่อน โอเคถ้างั้นแล้วก็อุ้ย อะไรของมัน เดินมาให้เรามองหน้าเนี่ยนะ เก่งเก่ง <laughs> โอเคโอเค มา เดี๋ยวเราทำเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับ โอเค ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้วางอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้วางเป็นดินก็ได้ บล็อกหมดแล้ว โอเค Enderman มันคงไม่ขึ้นมาบนนี้หรอกใช่ไหม โอ้ จึ๊บ ตรงนี้วางได้ไหม วางไม่ได้เพราะมันจะติดหัวนะครับ โอเค แล้วก็วาง อีกรอบหนึ่ง มาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่า อาจจะทำการเอาของนะครับ เก็บไว้ใน อ่า Ender Chest ก่อนนะครับ เพราะว่าผมกลัวตายนะครับ คือแบบถ้าเกิดว่าเราโผล่เข้าไปแล้วเนี่ย แล้วเราไปตกโลกตายทำไงนะครับ ของยังหายากอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราถอดพวกชุดเกราะไว้ในนี้นะครับ Ender Chest ถ้าเกิดตายหรือยังไงแล้วก็ค่อยเดินกลับมาตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ เก็บไปให้หมดฮะ อือหือ ของดีๆทั้งนั้นเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เนาะ อาหาร อ่ะ ใส่เข้าไป โอเค เต็มแล้ว ปะ เดี๋ยวเราลองปา Ender Pearl เข้าไปดูนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะ ถ้ามันดีแล้ว แล้วเราก็ค่อยปากลับมา อ่ะ ไป เป็นยังไงฮะ โอเค โอ้ โอ้ มาเกิดอยู่ตรงต้นคอรัสฟุตนะครับ โอเค ปลอดภัย ปลอดภัย ปลอดภัยฮะ อืม โอเค คงไม่มี End City แถวนี้เลยเหรอ เอา โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเดินหาฮะ เดี๋ยวเรากลับไปเอาของก่อนเนาะ ไปะ ก็ผมก็ได้ทำการกลับไปเอาของแล้วนะครับ อื้อหือ มาถึงก็มองหน้าเลยนะครับ โอเค อะไร อะไรมองหน้าทำไม เดี๋ยวเจอน้ำไหม อยากเจอน้ำไหม ป้าบ เอาไม่โดน <laughs> อะไร สวัสดีฮะ อื้อหือ คอรัสฟุต เดี๋ยวเราต้องเอาคอรัสฟลาเวอร์ไปปลูกที่บ้านด้วยนะครับ โอเค โอเค สวัสดีฮะ ตอนนั้นไปไหนแหละ หายโกรธแล้วเหรอ เออ น่าจะหายโกรธแล้วนะครับ มา เอาน้ำมา อ่า ดูเหมือนแถวนี้จะไม่มี End City นะครับ เอา โอเค ช่างมันนะครับ มา อือหือ โอเค เดี๋ยวเราต้องใช้ธนูยิงไอ้เจ้า คอรัสฟลาเวอร์นะครับ เอาไปสักเท่าไหร่ดี เอาไปที่แบบเอาไปใช้ปลูกนะครับ แล้วก็อาจจะทำเป็นเครื่องปั๊มอัตโนมัติในอนาคตนะครับ โอเค อ่ะ เท่าไหร่แล้ว เท่านี้เหรอ เอากดผิด โอเค อ่ะ เท่านี้ก็ได้นะครับ ไหนดูซิว่าแถวนี้มีอะไรไหม อ่ะ ซอง เอ่อ ไม่มี ตอนไม่มีนะครับ โอเค คงไม่มี Enderman มาตลบหลังเราใช่ไหม ตรง โอ๊ะ นั่นไงมีจริงด้วย อะไร อ่ะ อื้อหือ มาดีเอ็นก็ต้องมีเรื่องกับ Enderman ตลอดเลย โอเค ข้างหน้าไม่มีจริงเหรอ เกาะใหญ่มากเลยนะ ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้มีไหม เดี๋ยวเราปักทอดไปด้วยก็ได้นะครับ จะได้แบบไม่หลงทางกลับเนาะ อ่า ดูเหมือนก็ไม่น่ามี <laughs> ฮัลโหล มีไหมฮะ อืม ไม่มีโล่งโจ้งเลยฮะ ขอบคุณ ไม่มีจริงอะ สงสัยคงต้องไปเกาะข้างหน้าแหละ ทุกคนจำที่ผมบอกว่าเกาะด้านหน้าได้ไหมครับ คือเรามาจากตรงนั้นใช่ไหม แล้วก็มี End City จริงๆฮะ แต่มันไม่มี End Ship นะครับ End Ship ก็คือเป็นเรือที่แบบข้างในมันจะมีปีกอะนะครับ แต่ End City นี้มันไม่มีนะครับ โอเคคงก็จะต้องฟาร์มไอ้เจ้า เขาเรียกว่าอะไรอะ Sugar Shell ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เนาะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราเจอ End City ที่มี End Ship กันดีกว่านะคะ เพื่อที่จะแบบได้ผจญภัยได้เต็มที่นะคะ แต่นี่แบบมันไม่มีอ่ะ เออ เจอสักทีทุกคนแบบ คือก่อนหน้านี้ผมเจอ End City ประมาณ สามสี่ ที่อ่ะนะครับ โอเค เอาตรงไหนนะที่มันมีเรือ <laughs> เดี๋ยวมันมีเรือไหมเนี่ย ตะเกียเห็นอยู่นะ อ่ะ นั่นไงเรือนะครับ เรือมันจะแบบเป็นตัวแยกออกมาจาก End City อีกทีหนึ่งนะครับ ดูเกาะผมสิ คือไปไฟกับ Enderman หลายรอบมาก จะเอ็น เขาเรียกว่าอะไร เจ้า Shulker เยอะมากนะครับ มันก็ตีผมลอยขึ้นรัวเลยนะครับ เกาะก็เกือบพังแบบ ของก็ ก็ ก็ดีอะนะครับ <laughs> โอเคปะ เดี๋ยวเราไปตะลุย End City อันนี้กันดีกว่านะครับ อาจจะมีอะไรตื่นเต้นก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ แต่เราก็ต้องมาไฟกับไอ้เจ้า Shulker ตรงนี้ก่อน อ่ะ มันยิงมาอีกแล้ว ไม่ชอบเลยที่มันลอยอะ คือชอบอย่างเดียวก็คือที่มันลอยขึ้นไปข้างบนให้เราแบบขึ้นมาได้ได้ง่ายอะ แค่นั้นนะชอบอย่างเดียวนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อที่จะไปเจอกับ shulker ที่แบบเป็นเหมือนที่ประชุม shulker อะนะครับ เยอะมากตรงนั้นอะ มันต้องมีอะ ถ้ามันมีไอ้เจ้า End Ship นะครับ โอเค อ่ะ ค่อยๆกระโดดขึ้นไปฮะ ถ้าตกทีก็มีหัวร้อนนะ ต้องไต่ขึ้นมาใหม่อะ เสียง shulker เยอะมาก นั่นไงว่าแล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับ ที่ประชุม shulker จริงๆอะทุกคน อ่ะ เราต้องให้มันตีเรานะครับ เราถึงจะขึ้นไปได้นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเรา อ่า ต่อบล็อกแข่งกับมันเนี่ย ยังไงเราก็ต้องโดนมันตีแล้วก็เด้งขึ้นไปอยู่ดีนะครับ ก็เราต้องใช้วิธีนี้นะครับในการขึ้นไปบนสุดนะครับ โอเค มา ป้าบ เรียบร้อย ขึ้นมาแล้วฮะ ง่ายมาก โอ้โห ทุกคนดูมัน มันยิงแบบ กลัวเราไม่รอดหรือยังไง กลัวเราแบบ กลัวเรารอดหรอ งง งงไปหมด พูดอะไร <laughs> โอเค อ่ะ รออีกแล้วนะครับ อ่ะ ของในกล่องก็ เอ๋อะไรก็ไม่รู้นะครับ แอะ ไม่มีเพชรสักอันเลยเหรอเนี่ย อ่ะ ช่างมันนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการคราฟ อ่า shulker box หน่อยนะครับ จะได้แยกของว่าอันไหนมาจากไอ้เจ้า End City บ้างนะครับ เดี๋ยวของเต็ม shulker ไอ้ของเต็ม Ender Chest นะครับ อ่ะ ยัดเข้าไป ของเต็มนะครับ โอ้โห ยังจะยิงมาโดนอีก เดี๋ยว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  สอยสักตัวนึงดิ ป้าบ โอเค เอาว่าไปแล้วนะครับ อ่ะ อะไรอีก อันนี้ อันนี้ โอเค อันนี้ก็ขุดเลยแล้วกัน อันนี้ด้วย มา แล้วก็เก็บใส่ shulker นะครับ อ่ะ เก็บไปให้หมด บางอันก็ดี บางอันก็ไม่ดีอะนะครับ แต่ไอ้พวกชุดเกราะอะไรเงี้ย แล้วก็มีแล้วเนาะนะครับ เอาทิ้งไม้ตัวเองทำไมเนี่ย โอเค อ่ะ เก็บ เก็บเข้าไป โอ้โห ของเยอะอยู่นะ ดูดิ เต็มเลยไหมเนี่ย เต็มไหม เต็มเลย เต็ม shulker เลยนะครับเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะครับ ขุดแล้วก็เก็บ เก็บไปให้หมด ของฟรีนะครับ มาทั้งทีเนาะทุกคน ปะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาชำระหนี้แค้นทีหลังนะครับ อ่า โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะขึ้นไปแล้วก็ไปที่ End Ship โอเค เดี๋ยวถ้างั้นเราไปตรงนี้ก่อนฮะ ปาบ กินอาหารแล้วก็จัดการไอ้ตัวนี้ ไม่ drop อะไรเลย looting สามวะเนี่ย อ่ะ ฝั่งนี้ดิ โอ้ ตรงนั้นมี shulker shell อยู่ตัวหนึ่ง เอ้ย shulker shell shulker มันเรียกว่า shulker อะไรวะ shulker ใช่ไหม ชื่อมันอะไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ ยิงมาดิสักตัวหนึ่ง ยิงมาหน่อยสักตัวหนึ่งฮะ เออ ขอบคุณ นี่แหละครับประโยชน์ของมัน อย่างเดียวเลย โอ้โห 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 เยอะมาก ไป เดี๋ยวเราต้องไปฝั่งนี้นะฮะ โดดลงมาเลย เรามี Feather Falling สี่นะครับ เอา หวัดดีฮะ โอ้ หวัดดี ไม่ drop อะไรอีกแล้ว ขอบคุณฮะ จึ๊บ อ่ะ โอ้โห อะไร กี่ตัววะเนี่ย โอเค ขอบคุณ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรา มีห้องประชุมอีกแล้วเหรอ <laughs> เยอะมากนะครับ โอเค เราคงต้องจัดการมาจริงๆแล้วแหละนะครับ แต่ก่อนอื่นขอไปเอาปีกก่อนแป๊บหนึ่ง สวัสดีฮะ โอ้ ทางนี้ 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 ป่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ เดี๋ยวเรารอเอฟเฟกต์ปัญหาแป๊บหนึ่ง จึ๊บป่ะ นี่ฮะ End Ship เป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้ฮะ เราใช้ Ender Pearl ปาไปได้ไหม ไม่อยากใช้บล็อกอะกลัวตก เดี๋ยวนะ Ender Pearl เจ็บ มา เก็บ ทุบ มา โยน เดี๋ยวข้างล่าง อื้อหือ ต้องแม่นจริงๆอะ อ่ะ เล็งดีๆฮะ ป้าบ โอเค รอบนี้แม่นแฮะ อะไร โอ้ย ยิงดีจัง อ่ะ เดี๋ยวเรามารอเอฟเฟกต์หาตรงนี้ฮะ อ่ะ ยิงมา ยิงได้ก็ยิงมา อือ ขอบคุณ ยิงอะไรนักหนา ขอบคุณฮะ ก่อนที่เราจะไปเอาปีกเดี๋ยวผมขอมาเอาหัวมังกรก่อนเนาะนะครับ
ว้าว
มาเอาบล็อกมาแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เอาวางตรงนี้ โอเค โอ้เสียง shulker อ่ะหัวอยู่ตรงนี้นะครับ วางสักประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขุดเลยจึ๊บได้แล้วนะครับ หัวมังกร พอได้ก็ได้ง่ายๆนะครับ <laughs> โอเคใส่กลับปะเดี๋ยวเราไปเอาปีก Elytra กันนะครับ อันนี้ Brewing Stand Instant Health มา ตรงนั้นฮะ มี shulker อยู่หนึ่งตัวแล้วก็ปีกเนาะปะยิงมาทำไมอะไร อะไร เอ้ยอะโอ้ย <laughs> ตีไม่โดนนะครับ และนี่ก็คือปีกของเราฮะ โอ้โห สวยงามทุกคน กว่าจะหาเจอทุกคน <gasps> แทบร้องไห้อะมา ในกล่องโอ้เพชรเยอะอยู่นะ อันนี้ล่ะโอ้ดูเหมือนแบบขวาร้ายซ้ายดีอะทุกคน โอเคเรียบร้อย มา เดี๋ยวขอทำการเอากล่องออกมาเก็บนิดนึง อืม มารอบนี้ได้เพชรสิบสามเม็ดอะได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เหมือนมาหาแร่เลย เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ มาใส่ปีกกันดีกว่า เอาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอันนี้ทุบอ่ะ <laughs> โอเค ของเต็มและ shulker มา เอ้ย Ender Chest พูดสับสนกันจังเลย แล้วก็เอาพวกสมุด Enchant เดี๋ยวนะ อ่ะ สมุด Enchant มาจึบจึบแล้วก็ตีเข้ากับ Unbreaking สาม แล้วก็ Mending นะครับ แต่โชคร้ายก็คือเรามีปีกแต่เราไม่มีพลุงงไหม คือแล้วเราจะกลับยังไงฮะทุกคน นั่นแหละปัญหานะครับ <laughs> ก็คงจะต้องเดินกลับแล้วเนาะนะครับ อืม อะไรเนี่ย โอ้ย โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น อี พี ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำการแจกแมปนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปแจกแมปนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมฮะ